ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังหลักใจสุขใจกับพระมหาธนเดชธรรมปัญโยในเรื่องราวของความสุข ตอนนี้หลายท่านหลายคนก็คงจะเผชิญกับความทุกข์ทางใจที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ฉะนั้นวันนี้ พระอาจารย์ มีเรื่องราวของการทำงานอย่างไรให้มีความสุข งานที่มันน่าเบื่อ มันเป็นเรื่องยากนะ ถ้าทำใจให้ชอบ กับงาน คือทำในสิ่งที่ชอบกับชอบในสิ่งที่ทำมันต่างกันนะ มันเป็นเรื่อง ทำใจยอมรับยากมากกับการที่จะให้มีความสุขกับงาน ที่เรา ทำ แต่ว่ามันจะไม่เหลือบากกว่าแรง ถ้าเราได้ ชอบในสิ่งที่เราทำ มันอาจจะทำในสิ่งที่ ชอบไม่ได้หรอก แต่ว่าเมื่อมาโฟกัส กับสิ่งที่เราทำในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ย มันสามารถที่จะทำได้นะ ในการที่จะชอบในสิ่งที่เราทำเนี่ย ในวิถีของพระอาจารย์ ในเมื่อครั้ง บรรพชาเป็นสามเณรใหม่ๆ สิ่งที่เป็นความเบื่อหน่ายและไม่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม ทำวัดเช้าวัดเย็นครับ ได้ยินระฆังเนี่ยเหมือนกับโอ้โห โลกนี้จะพังทลาย แต่ว่าเมื่อ เมื่อได้ไปทำในช่วงขณะที่สวด มันจะมีภาวะอย่างหนึ่งก็คือมันมีจะมีความเพลิน คือ ไม่ได้ชอบในงานนะ แต่ว่าชอบในสิ่งที่ทำ ไม่ได้เกี่ยวกับงาน นะ ไม่ได้ชอบนะทำวัด แต่ว่าชอบในขณะที่สวดอ่ะ อ่า ทำวัดเช้าวัดเย็นอ่ะ เป็นกิจของพระสงฆ์สามเณรที่จะต้องทำ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มา สิ่งเหล่านั้นมันถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว เมื่อก่อนมันจะเป็น layer เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ แต่ว่า เมื่อมันเป็นเนื้อเดียวกันกับเราแล้วมัน จะเกิด ความเพลิน เพราะว่ามันกลายเป็นคุณค่าความหมายกับสิ่งที่เราทำแล้ว เหมือนคนคนหนึ่งที่จะต้องออกกำลังกายเพื่อที่จะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆอย่างเงี้ย เหมือนกับที่พระอาจารย์ทำวัดสวดมนต์เช้า ไม่ชอบหรอกแต่ต้องทำเพื่อที่จะให้อยู่วัดนี้ไปนานๆ <laughs> เพราะถ้าเกิดรูปไหนที่ไม่ได้ลงทำวัดเช้าวัดเย็นก็จะเป็นที่ ไม่ ถูกระเบียบถูกกฎในวัด เพราะฉะนั้นพระภิกษุสงฆ์สามเณรต้องมีกิจที่จะต้องทำวัดเช้าวัดเย็น อยู่เป็นประจำถ้าไม่ทำเขาก็ไม่ให้อยู่วัดอ่ะพูดง่ายๆถ้าไม่ออกกำลังกายก็ตายง่ายอ่ะ เหมือนกับอาจารย์ชัชชาติที่แกลุกขึ้นมาออกกำลังกายเพียงเพราะว่า รู้ว่าลูกมีปัญหาทางด้านการได้ยิน ในขณะนั้น อาจารย์ชัชชาติเล่าว่าแกก็โทษตัวเองอยู่ตลอด ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงจะเกิดขึ้นกับแก พอแกตั้งสติได้ก็มองหาทิศทางว่ามีทางไหนที่จะ ช่วย ให้เรา ได้อยู่กับลูกนานๆมันไม่มีทางอื่นเลยก็คือลูกเรามีปัญหา ไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น ลูกต้องมีเราการที่จะมีเราอยู่ไปนานๆก็ต้องสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงก็เลยเริ่มวิ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นทุกครั้งที่วิ่งก็ไม่ชอบหรอก เพราะฉะนั้นในการที่จะทำงานให้มันมีความสุขนั้นก็เสาต้นแรกที่จะต้องให้มี เกิดขึ้นเป็น ลมหายใจแรกเป็นสตาร์ทแรกเลยเป็นเสาต้นแรกก็คือการมี passion passion นะ ซึ่งตรงกันข้ามกับ burnout syndrome โรคมอดม้วยซินโดรมมาโยม คำว่า passion ก็คือความรักที่มีแรงผลักดันจนทำให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับความทุกข์ยาก เพราะว่ามันมีคุณค่ามีความหมายเพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าเห็นความหมาย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะผลักดันให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับความทุกข์ยาก ธรรมชาติอย่างหนึ่งถ้าเรามีความรักความพอใจในสิ่งใด เราจะทำสิ่งนั้นได้ดีและมีความสุข แบบนั้นเลย ในทางพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าฉันทะ คือสามารถชอบ แล้วก็รักในสิ่งที่ เราทำ passion ก็จะมีอยู่สามระดับ ในการ พินิจพิจารณาว่า เราจะสร้าง passion ให้เกิดขึ้นสร้างฉันทะให้เกิดขึ้นสร้างความชอบให้เกิดขึ้น เพราะพลังแห่งรักมันร้าย พลังแห่งรักใคร่มันมีพลัง มันบัญชาให้เราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำหวาน ทำขมให้หวานมีพลังใจ คำคำเดียวให้โลกดูสดใสก็เพราะความรักนี่แหละ ฉะนั้น passion ประการแรกเรารักและใฝ่ฝันอะไรอยากเป็นอะไรหาเชื้อเติมลงไป มีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันที่เราสามารถทำต่อกัน ได้สามชั่วโมงโดยที่เราไม่มีความเบื่อหน่าย คิดดูแล้วกัน มีอะไรบ้าง ที่มันสร้างสรรค์ในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นอะไร อยากได้อะไร ท่านต้องชอบและแล้วก็รักมันก่อน ระดับทักษะของเรามันก็จะมีอยู่สามระดับ ระดับ basic ระดับ standard ระดับ advanced basic ก็คือทั่วๆไปใครๆก็ก็ทำได้ standard ก็ยกระดับขึ้นมาหน่อย แต่ว่า advanced ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน คือทำสิ่งนั้นย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆ ก็จะกลายเป็นบุคลิกภาพ เป็นความเชี่ยวชาญของเรา เท่านั้นยังไม่พอนะ passion มันจะต้องมีความอึด มีความรักที่เป็นแรงผลักดัน จนทำให้เราพร้อมที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก แต่ง่ายๆก็คือกำลังใจนั่นแหละ กำลังใจจากตัวเองด้วย กำลังใจจากคนอื่นด้วย แต่ว่ากำลังใจมันทำให้ประสบผลสำเร็จไม่ได้นะ แต่ว่ากำลังใจมันจะทำให้เราไม่เลิกลาจากสิ่งที่เราทำนั้น อืม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษในข้อที่สองที่มีความพยายามเนี่ยก็ effort เหรอ <laughs> ใช่ไหม เออ ก็ประมาณนั้นแหละ ถ้าภาษาพระก็วิริยะ ความอึด ความพยายามมันสำคัญแค่ไหน คือถ้าเราทำอะไรซ้ำๆครบหมื่นชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดเป็นทักษะ และการทำอะไรซ้ำๆเนี่ยมันก็ต้องมีความอดทน รสชาติของความเพียรพยายามเนี่ยมันหอมหวานมาก เราเคยได้ยินเรื่องพระมหาชนกที่ว่ายน้ำเจ็ดคืนเจ็ดวันอยู่ในมหาสมุทรจนนางมณีเมขลาทนทนไม่ได้ ที่เห็นความพยายาม คือแรกๆมันจะเหนื่อย แต่ว่ารสชาติของมันหอมหวาน ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่เราอดทนอยู่เนี่ยมันอดทนแล้วมันเกิดผลอะไรขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าอดทนแล้วไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้น มันเรียกว่าดันทุลัง <laughs> จะต้องอึด มันจึงจะพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆ ที่จะถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา เนี่ยเป็นวิริยะ จิตตะ คือโฟกัส concentrate การให้ความสำคัญ จดจ่อ หายใจเข้าหายใจออกเป็นสิ่งนั้นเลย จดจ่อ มีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว คือถ้าเกิดคนเราเวลาจะทำอะไรได้อย่างมีพลังเนี่ย เหมือนกับเราจะยิงลูกดอกอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะหลับตาข้างหนึ่ง หลับสอง ลืมตาขึ้นมาสองข้าง มันจะไม่โฟกัสนะ มันจะไม่ concentrate จดจ่อให้ความสำคัญ ขนาดเราจะอยากจะได้อะไรแม่นๆเนี่ย มันจะต้องหลับตาข้างเดียว เพราะฉะนั้นทำอะไรจับปลาสองมือไม่ได้ มุ่งไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลย อย่างนั้นเลย คือโฟกัสจิตตะ วิมังสา ถ้าวิมังสาเนี่ย เอาแต่เนื้อเนื้อ วิ วิไปปราด วิออกจากมังสาแปลว่าเนื้อ เอาเนื้อ เออเหลือแต่เนื้อ <laughs> เขาแปลกันนะ แปลให้เข้าใจง่ายๆ อาจจะไม่ได้ถูกตามหลักบาลีนะ แต่ว่าเอาแต่เนื้อเนื้อ ถ้าเป็นภาษาในทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าทดลอง อ่า ทดลอง testing testing ทดลอง ทดลองย้ำๆซ้ำๆวิมังสา แล้วก็ลองดูว่าไอ้ที่ทดลองไปมันได้ผลไม่ได้ผล เอาได้ผลเอามากลับมาพัฒนาเสริมเพิ่มเติมมูลค่าอัปเกรดขึ้น อ่า อัปเกรดขึ้นให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นในแง่ของคุณค่าของการทำงานก็เป็นการเพิ่มมูลค่าอย่างนี้เป็นต้น ฉันทะพอใจใจใฝ่รู้ วิริยะเพียรสู้สู้ไม่ถอย จิตตะฝักใฝ่ใจไม่ลอย วิมังสาเฝ้าคอยไม่หลงลืม ทดลองแล้วทดลองอีก ทดลองแล้วทดลองอีก อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นทักษะที่สำคัญที่สุดในโลกปัจจุบันก็คือ ability to learn การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด สมองของเราไม่มีขีดจำกัดในการเรียนรู้ เรียนรู้โดยการเปลี่ยนทัศนคติ เผชิญกับความท้าทายในรูปแบบต่างๆ และเรียนรู้ร่วมกับคนอื่น จึงจะเกิดมรรคเกิดผล และพาตนให้เกิดความสุขในชีวิตของการทำงาน เจริญพร